เป็นหยัง
<laughs> ตลก มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง อ่ะ กินก่อน
เอาเลยไหม เป็นหยัง
ร้อนหู
เอาน้ำไหม
ไม่ครับ เผ็ดกระเทียม สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม มาพ้อ
เป็นหยัง
<laughs> ตลก มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้มากับน้องหมวยสุดสวยนะครับ
ค่ะ พี่น้อง สวัสดีอีกรอบค่ะ พากินพาแซ่บ MT Channel ค่ะพี่น้อง
โอ้ ลิ้นคืออยากแข็งๆ นะไหนบุเนี่ย <laughs> ลิ้นคืออยากแข็งๆ นะไหนบุนี่
บ่ บ่ บ่ถือ
มื้อนี้ได้ส้มไข่ปลาตะเพียนนะครับผม เป็นของบ่าวแดงน้องหมวยนะครับพี่น้อง กระปุกนี้ 160 บาท ส่งฟรีเนาะ
ส่งฟรี
อันนี้ของเนี่ยเราทำใหม่สดทุกวันนะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องได้ไปแล้วเนี่ย ผมแนะนำให้แช่ตู้เย็นไว้นะครับผม เพื่อที่จะบ่ให้เพิ่นเปรี้ยวแฮงนะครับพี่น้อง ถ้ามันเปรี้ยวแฮงกะแซ่บสำหรับคนที่มักเปรี้ยว ถ้าคนที่บ่มักเปรี้ยวมากก็คือต้องแช่ตู้เย็นไว้เนาะน้องหมวย อันนี้พี่
ค่ะ เอาเลย
โอ้
กำลังเป็นได้นี่ เพิ่นจะแน่นๆ เด้อค่ะ คันเพิ่นกำลังเป็น
จะแน่นๆ เลย อันนี้ขออนุญาตเอาออกก่อนเด้อ ปลากระปุกหนึ่งได้บักหลายเลยนี่
ได้หลายจ้ะพี่น้อง ถ้าไผแบบว่าอยากกินเปรี้ยวเร็วก็เอาไว้ข้างนอกตู้เย็นจักคืนหนึ่งค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เป็นแล้วจ้ะ
บางคนเพิ่นถามว่าทำสุกกินได้ไหมเพิ่นว่า
กินได้ค่ะพี่น้อง ทอดใส่ไข่ก็แซ่บเด้อจ้ะ
ทอดใส่ไข่
เอาไปหลนก็แซ่บค่ะพี่น้อง
เอาไปหลนก็แซ่บนะครับพี่น้อง อ่ะ หลายๆ คนถามมาว่าเฮ็ดเมนูหยังได้แน่ เพิ่นว่าก็ทอดใส่ไข่นะครับพี่น้อง หลนก็แซ่บ หลนคืออิหยังอีกแล้วพี่น้องสิว่าล่ะ
หลนใส่กะทิอันนะ
แม่น
แซ่บ
นี่เอากระปุกหนึ่งก็บ่เบิดดอกเนาะน้องหมวยเนาะ มันหลายเด้
ได้หลายแฮง
นี่ครับ
ได้เยอะมาก ต้องโรย เอามดแดง มดแดง เดี๋ยว
นี่แหละตัวอร่อยเลย
<laughs> เอาออก
อ๋อ จะมีหอม
แขก
ด้วย อ่ะ โอเคนะครับพี่น้อง
ก็แซ่บแฮงบัดนี้ใส่ตะไคร้แล้ว
อันนี้หอมแดง อ่ะ
เอาเลยบัดนี้
มา ลุย เอา
ลุยเลย ข้าวอยู่ข้างล่าง
ข้าวอยู่ข้างล่างเลยครับ
โอ้ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เลยพี่น้อง
ข้าวเหนียวก็ฮ้อน อากาศก็ฮ้อนมื้อนี้
มาเด้อจ้า แซ่บๆ นำกันบัดนี้
ฮ้อนคู่อย่างมื้อนี้ครับ
เอาเลย
อ่ะ กินก่อน
เอาเลยไหม
<laughs>
พริก
กระเทียม
แซ่บ ส้มพอดีพอดีพี่น้อง
เนาะ ส้มพอดีครับ
ลูกโดดหน่วยตะมุตะมิมื้อนี้
หน่วยพอดีเป็นตาแพง พอดีน่ารักครับ
ใหญ่หลายก็เป็นตาย้านเนาะ
ถ้าใส่ข่าอ่อนพร้อมแฮงแซ่บเลยน้องหมวย ลองเบิ่งนะครับพี่น้อง ถ้าไผได้ไปแล้ว ไข่ปลาตะเพียนเนี่ย ใส่เป็นไข่ปลาตะเพียนแม่น้ำมูลนะครับพี่น้อง
เฮ็ดสดใหม่เลยจ้ะพี่น้อง
ทำใหม่สดทุกวัน รับรองอร่อย ไม่ผิดหวัง
แต่ว่าพี่น้องสั่งไปนี่ ยังเทื่อขนส่งมันหลายมื้อนะ อาจจะเป็นเลยนะ กินได้เลย
อุ้ย ลืมบอก 160 บาทนี้ส่งฟรีนะครับ ส่งฟรีนะจ๊ะ ทักมาเพจผมก็ได้ เพจน้องหมวยก็ได้ หรือพี่น้องคนใดบ่สะดวก เดี๋ยวผมจะเอาช่องทางไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม
แม่นจ้ะ
หรือว่าใต้คอมเมนต์
คุยถืกกับตะไคร้แซ่บๆ
จนสั่น
เป็นหยัง
หิวข้าว อยากข้าวครับ เมื่อวานนี้กินข้าวเจ้า
อิ่มไวบ่
มันหิวไวครับ น้องหมวยมันอยู่ จิกนะ
อร่อย
ทำไม
ได้อยู่
เวลาซูมขยาย <laughs> คลิปสั้นมันอยากหลุดเฟรมเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเบียดข้างพร้อม
แซ่บ
แซ่บดีครับ แซ่บ รอบนี้เป็นครับ เป็นพอดีเลยครับ
ส้มๆ มันๆ แล้วก็กลมกล่อมเด้อค่ะพี่น้อง
ครับ บางคนมันว่าไม่คาวเปล่า บ่ละคาวนะครับพี่น้อง
คนที่เพิ่นกินอยู่แล้วอาจบ่คาวเด้
แม่นครับ เป็นของกินคนอีสานเฮา เกิดมาก็ฮู้จักโลดครับ ส้มไข่ปลาเนี่ย แนวอยู่แนวกินบ้านเฮาเนาะพี่น้อง
บางคนพี่น้องทางภาคกลางเพิ่นว่าส้มคือหยัง
แล้วตอบเพิ่นแนวใดมาเลยครับ
ส้มก็คือมันเป็นการถนอมอาหารเนาะ
ครับ
คือจั่งเขาเอิ้นว่าหยังล่ะ วิธีหมักนะ หมักดอง
หมักดอง ให้อาหารมันอยู่ได้นานเนาะ
แล้วก็เพิ่นจะมีรสชาติเปรี้ยว
เปรี้ยว
เพราะว่าหมักใส่กับเกลือ ใส่กระเทียมจั่งซี้นะ ใส่เกลือใส่กระเทียม
แม่นครับ โอ้ แซ่บ
รอบนี้แซ่บอีหลี
แม่น แซ่บอีหลีครับ บ่คาว เห็นน้อยๆ แล้วนี่ก็เผ็ดอยู่นี่เนาะ เบิ่งคือบ่เป็นตาเผ็ดครับ ค่อยนำเข้าเพิ่นเด้
ข้าวฮ้อนมันแซ่บเนาะ
ซื้อ 40 บาทได้เอาเหยาะหนึ่งครับ
ข้าวฮ้อนแซ่บๆ พี่น้อง
แต่ว่าแนะนำจริงๆ ก็ข้าวฮ้อนดีกว่าครับ
ข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวยร้อนๆ ก็ได้
แม่นครับ ถ้าไผมีข่าอ่อนใส่นำก็ได้นะครับ
ให้ได้หอมเนาะ
แม่น มันจะหอม แต่ต้องเป็นข่าอ่อนเด้อพี่น้อง มันจะกินง่ายครับ
ก้านบักพริก
พุ้นนะ อันเป็นยวงๆ เนี่ยคือไข่เพิ่นนะครับผม ป๊าดโธ่ แซ่บอีหลีตัวนี้
ทั้งแซ่บทั้งหิวอ่ะ
แม่น เผ็ดกระเทียมกับเผ็ดฮ้อนหู <laughs> คันบ่กินบัดอยากพี่น้อง มันแซ่บ
เป็นหยัง
ร้อนหู
เอาน้ำไหม
ไม่ครับ เผ็ดกระเทียม
น้ำแดงดอง มาเด้อจ้ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน ของแซ่บอีสาน ส้มไข่ปลา โอ้ คุณนะพวง ไข่เป็นพวงเลย
โอ้ย สุดยอดอยู่ เผ็ด เอาอีกบ่น้องหมวย
อยู่คือกัน
เผ็ดกระเทียม แต่ว่าสิกินเล่นอยู่ดอกครับ แต่ว่าคันสิกินในคลิปเนี่ย โอ้ อยู่นะครับพี่น้อง เอ้า สุดท้ายท้ายสุดนะครับผม ส้มปลาน้อยแซ่บๆ คือเก่านะครับผม 160 บาทส่งฟรีนะครับผม
ส่งฟรีค่ะ
ทำใหม่สดทุกวัน เป็นไข่ปลาตะเพียนนะครับผม แม่น้ำมูลนะครับพี่น้อง
แม่น้ำมูล
ขอบคุณขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ